ครับผมยังไงก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง MU9 กันด้วยนะครับ กดไว้เยอะๆ คอนเทนต์ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สนุกด้วย ฝากติดตามเยอะๆนะครับ ก่อนออกไปกดด้วยนะครับ
ครับ ฝากช่องพี่ไอซ์ด้วยนะ
ฝากช่องไอด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะกด MU9 แล้วด้วย MU9 แล้วแวะไปดูช่องไอซ์สารวัตรด้วยนะครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยทุกช่องเลย ขอบคุณครับ
ทัวร์มาอีกแล้วนะครับ ทัวร์คันที่เราได้หรอคันที่3อ่ะมาจากไหนครับแม่
จากอุบลค่ะ
โอ้อุบลนะครับ อำเภอวารินชำราบ ครับผม
FC จากอุบลนะครับ
วารินชำราบนะครับ
จ้า มาจากอุบล
จังหวัดอุบลราชธานีบ้านเรานี่เองนะครับ
รถทัวร์คันที่3แล้วนะวันนี้ มาให้กำลังใจลุงพลนะครับ ถึงบ้านกกอก
ให้กำลังใจลุงนะครับว่าจะเป็นทัวร์ทั้งหมดรอบเช้าเลยเช้า
โอ้ฮอตมากครับวันนี้รถทัวร์คันที่3นะครับ ครับบรรยากาศ คนเยอะมากครับวันนี้ คนเยอะมากๆ ทัวร์คันที่3นะครับ มาจากอุบลราชธานีนะครับ อำเภอวารินชำราบ เอาที่เสกครับเอาที่เสก
รับสองเครื่องเลยครับกลัวไม่ทัน
ทั้งไลฟ์ทั้งคลิปไงไลฟ์เครื่องหนึ่งคลิปเครื่อง บรรยากาศครับ จากอุบลนะครับจากอุบล วารินชำราบนะครับ โอ้คนเยอะมากวันนี้ ดูครับ ครับข้างครับครับข้าง คนเยอะมากเลยครับวันนี้ รถทัวร์คันที่3แล้วนะครับวันนี้ ดูครับบรรยากาศ ที่บ้านลุงพลนะครับ บรรยากาศสดๆเลยนะครับตอนนี้วันอาทิตย์ที่27กันยายน2563นะครับรถทัวร์คันที่3แล้วครับ ส่วนฝั่งนู้นก็มีงานเทดินอยู่นะครับ งานเทดินก็ยังวิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับงานเทดิน ยอดเลยครับทีมงาน เดี๋ยวแพนกล้องไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ร้อนมากโคตรร้อนอ่ะ
เครื่องนะวางเครื่องไป
อากาศวันนี้ครับอบอ้าวมากเลยครับ แอดก็อยู่ข้างร้านเสื้อกับไส้กรอกนะครับ
แม่น้องแก้มค่ะ
แม่น้องแก้มนะครับอุดหนุนกันได้นะครับ เบอร์โทรตามนี้เลย
จำหน่าย ไส้กรอกเนื้อวัวไส้กรอกเนื้อหมูส้มปลาส้มปลาเหลือเท่านี้เอามาเยอะๆ
ครับผมโอ้ขายดีมากครับขอให้ขายหมดเร็วๆนะครับพี่
ขอบคุณนะคะ
ครับ
อย่าลืม มี
ของไอ้จำลองนะครับ
สมุนไพรของแม่จำลอง
ครับผมขนมจีนแห้ง
3 ห่อ 100ค่ะ
ครับผมครับ ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ
เบอร์โทรตามนี้เลยค่ะ
ดูครับบรรยากาศ รถบัสคันที่3นะครับ รถบัสคันที่3แล้ว โอ้คึกคืนมากครับที่บ้านลุงพล พาเดินดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ป้ายหน้าบ้านก็จะคึกคักหน่อยนะครับป้ายหน้าบ้าน FC ก็มาถ่ายรูปมาเซลฟี่นะครับ บรรยากาศนะครับบรรยากาศ สุดๆครับวันนี้รถทัวร์คันที่3แล้วนะครับ
ไปทอดสดเลย
คลิปครับลองคลิปครับ
อย่างนี้ไปดงหลวงยักโลก
ประมาณ40ครับ
ไอ้ฮอดดงหลวงแล้วอันนี้คันไอ้ขึ้นพย่างปูนก็บอกหน้าแกไปทานพนมจะได้ไกลกว่ากัน
บ่รู้แล้วครับผมมาจากอุดรนี่กัน
ว่าอะไรก็ว่ามาเลยด้วยครับ
นะครับ
ที่ไปใส่ก่อน
ถามป้าไปนะ
ผมสิไปดงหลวงแล้วบัดนี้ สิไปท่าพนมเขา
ครับบรรยากาศนะครับ
กับเสียงของหน้าแกจะได้มันสิไกล จากดงหลวงนะ
ดงหลวงแบบ
ที่ใช่
ดงหลวง
ฝั่งนู้นก็กาแฟฟรีนะครับ วันนี้ สายบุญเราเหมาให้หมดเลย
ครับพอ ออกจากดงหลวงมันไปต้นไปย่างปูนเลี้ยวใต้
บรรยากาศคึกคักครับวันนี้ คึกคักสุดๆนะครับ รถดินก็ยังวิ่งต่อเนื่องครับรถขนดิน ดูครับ รถเต็มเลยนะครับที่จอดแทบไม่มีแล้ววันนี้ ที่จอดรถ คึกคักมากวันนี้
วัดผ่านมาเมื่อกี้นี่วัดอย่างนี้ ว่าถามเราหรอกแล้วไม่ได้อุดร
ผมก็ไม่รู้กัน มาแล้วใส่ครับ ครับบรรยากาศคึกคักมาก ครับ คึกคักสุดๆนะครับวันนี้ รถทัวร์คันที่3แล้วนะครับ